ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก สายฟ้าฟาดเป็นครั้งคราว แสงไฟส่องเข้ามาทำให้เงาต่างๆ บนผนังของโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่ง กลายเป็นภาพวาดแห่งความน่าสะพรึงกลัว ทั้งโรงพยาบาลนี้มีชื่อเสียงเรื่องความลึกลับ และเรื่องราวสยองขวัญที่ผู้คนร่ำลือ พยาบาลสาวชื่อนิดเพิ่งเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่นาน แต่เธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ในเวลากลางคืน เสียงกระซิบที่ดูเหมือนมาจากห้องผู้ป่วยที่ไม่มีใครอยู่ และเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากห้องเก็บศพ นิดตัดสินใจที่จะหาคำตอบในค่ำคืนนี้ เธอถือไฟฉายในมือและเดินไปยังที่ห้องที่ลือกันว่า มีผู้ป่วยคนหนึ่งที่เสียชีวิตแล้ว แต่ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน เมื่อเธอเข้าไปในห้องนั้น เธอรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในร่างกาย ในห้องนั้นนิดพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง เปิดออกมา เธอพบว่ามันเป็นสมุดบันทึกของผู้ป่วยคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปนานแล้ว สมุดนั้นบรรยายถึงเรื่องราวชีวิตของเขา และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล ความทรมานและความเจ็บปวด
ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาหลุดไปได้ง่ายๆ
ทันใดนั้นนิดได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอ เธอหันกลับไปและพบกับเงาของผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้า แสงไฟฉายของเธอเริ่มกระพริบและดับลง นิดรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบที่จับไหล่ของเธอ ในขณะที่นิดพยายามจะหาทางออกจากห้องผู้ป่วยที่น่าสยดสยอง เธอได้ยินเสียงกรีดร้องดังออกมาจากห้องผ่าตัดที่ถูกปิดผนึกไปนานหลายปี เสียงดังนั้นก้องและสะท้อนกลับมาก้องในห้องโถงทางเดิน นิดกั้นหายใจ และตัดสินใจเข้าไปสำรวจ เมื่อเธอเปิดประตูห้องผ่าตัด เธอพบกับแสงสลัวสลัวของไฟฟ้าที่กระพริบอยู่ เธอเห็นโต๊ะผ่าตัดที่มีคราบเลือด และเครื่องมือผ่าตัดกระจัดกระจายไปทั่ว สิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากที่สุดคือร่างของผู้ป่วยที่นอนอยู่บนโต๊ะผ่าตัด ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนไหว และลุกขึ้นมานั่ง พร้อมกับจ้องมองมาที่เธอ นิดพยายามจะหนีออกจากห้อง แต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอก เธอจึงต้องการหาทางหนีออกจากห้องผ่าตัดด้วยตัวเอง ขณะที่เธอพยายามหาทางออก ผู้ป่วยที่น่ากลัวก็ค่อยๆ เดินเข้ามาใกล้เธอ เสียงลมหายใจหนักๆ และเสียงกระซิบที่บอกว่า
อย่าหนีไปไหน
ทำให้เธอรู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูก ในขณะนั้นเอง ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้ปกติ เผยให้เห็นเงาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆห้อง นิดรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ และความหวาดกลัวก็เริ่มครอบงำเธอ เธอกำลังหาทางเอาตัวรอดก่อนที่จะถูกจับ โดยวิญญาณโรงพยาบาลนี้ เอกบุรุษพยาบาลที่อยู่ที่ห้องเก็บศพ วิ่งตามหานิด เห็นนิดอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ เขาจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือ ประคองนิดขึ้นมา ทั้งคู่วิ่งเพื่อจะหาทางออกไปให้พ้นจากตรงนี้ ทันใดนั้นก็มีแสงสีแดงประกายจ้าปรากฏขึ้น นิดกับเอกเห็นชายคล้ายยมบาล ใบหน้าเขาแสดงถึงความโหดเหี้ยม แต่ก็เต็มไปด้วยความยุติธรรม ยมบาลบอกกับเขาทั้งคู่ว่า เขามาเพื่อจัดการกับวิญญาณร้ายที่วนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ยมบาลเดินเข้าไปหาวิญญาณที่กำลังเคลื่อนไหว เขาบริกรรมคาถาที่ทำให้วิญญาณร้ายนั้นเริ่มแสดงออกมา วิญญาณร้ายเริ่มร้องขอความช่วยเหลือ และพยายามหลบหนี แต่ไม่สามารถหนีออกจากอำนาจของยมบาลได้ ในขณะที่วิญญาณร้ายถูกจับ ยมบาลบอกนิดและเอกว่า วิญญาณร้ายนั้นเคยเป็นผู้ป่วยที่ทำผิดบาปใหญ่หลวงในชีวิต และการเสียชีวิตในโรงพยาบาลนี้ทำให้เขาไม่สามารถไปสู่นรกได้ แต่บัดนี้ยมบาลจะพาวิญญาณร้ายกลับไปสู่ขุมนรก ยมบาลใช้พลังของเขาเปิดประตูนรก และวิญญาณร้ายถูกดึงกลับไปในพริบตา นิดและเอกมองดูด้วยความตกใจ และความซาบซึ้งใจ ยมบาลหันกลับมามองนิดและเอก บอกพวกเขาว่า ความกล้าหาญของพวกเขาในการค้นหาความจริงทำให้วิญญาณร้ายสามารถถูกจัดการได้ จากนั้นยมบาลก็หายตัวไป ทิ้งความเงียบและความสงบไว้เบื้องหลัง นิดและเอกมองหน้ากัน และรู้สึกว่าพวกเขาได้ผ่านพ้นคืนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตมาด้วยกัน